สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบริการติดฟิล์มกันรอยนาฬิกาทุกแบรนด์นะครับ จากทาง Modify Watch Company Limited นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับนาฬิกา Mido ในรุ่น Multifort ที วี Big Date นะครับ สีน้ำตาลในรหัส Ref เอ็ม ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สอง หก สาม เจ็ด สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ซึ่งเป็นนาฬิกา gen ใหม่ของ Mido นะฮะแล้วก็วันนี้มีโอกาสดีๆที่ลูกค้าส่งมาติดฟิล์มกันรอยกับทาง Modify Watch มาดูขั้นตอนการติดฟิล์มนาฬิกาเรือนนี้กันนะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะฮะ หลายครั้งแล้วนะครับที่ Mido ในรุ่น Multifort ที วี Big Date นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นสีน้ำตาล สีน้ำเงิน หรือว่ารุ่น Limited ที่มีหน้าปัดเป็นทีวีรุ่นเก่านะฮะ มาติดฟิล์มกับทาง Modify Watch ซึ่งทาง Modify Watch ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยนะฮะ นอกจากนั้นนะครับ ฟิล์มของทาง Modify Watch ยังเป็นฟิล์มที่มีความบางแล้วก็พอดีกับตัวเรือนนะครับ นอกจากนั้นเรายังรับประกันให้กับท่านเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปีนะครับ ไม่ว่าฟิล์มจะลอกล่อนหรือว่าเกิดคราบเหลืองนะครับบนฟิล์มนะครับ สามารถเคลมติดใหม่ได้เลยนะฮะในระยะเวลา หนึ่ง ปีนะครับ แล้วก็การติดฟิล์มกันรอยนะครับ ทุกครั้งเราจะทำความสะอาดตัวเรือนให้กับท่านก่อนที่จะทำการติดฟิล์มนะครับ เพื่อปรับสภาพผิวนะฮะ แล้วก็หลังจากการติดฟิล์มนะครับ ควรจะเว้นระยะไว้สักประมาณ สอง วันก่อนที่จะนำมาใช้นะครับ เพื่อให้ฟิล์มเซ็ตตัวนะครับ นอกจากนั้นนะครับควรจะหลีกเลี่ยงพวกกล่องกำมะหยี่นะครับ เพราะว่าในจุดนี้จะทำให้ฟิล์มเกิดขุยผ้านะครับ ไปติดที่ตัวฟิล์มได้นะครับ แล้วก็นาฬิกาเรือนนี้ก็ติดฟิล์มเสร็จสมบูรณ์นะครับ พร้อมที่จะส่งงานกลับไปถึงมือลูกค้าแล้วนะฮะ แล้วก็ถ้าหากท่านใดนะครับ สนใจที่จะติดฟิล์มกันรอยกับทาง Modify Watch Company Limited นะครับ ก็สามารถส่งมาติดฟิล์มได้ที่ทางช่องทาง Facebook Fanpage Modify Watch Company Limited นะครับ แล้วก็อีกช่องทางนะครับ จะเป็นช่องทางเว็บไซต์นะฮะ ดับเบิลยู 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 ดอท modify ขีด watch ดอท คอม นะครับ หรือสามารถนำนาฬิกาสุดรักยิ่งของท่านนะครับ มาติดฟิล์มถึงที่ร้านได้ด้วยตัวเองนะครับ รอเป็นระยะเวลา สองถึงสาม ชั่วโมงนะฮะ ตอนนี้เรามีบาร์เทนเดอร์นะครับ เพื่อจะรองรับท่านที่มารอการติดฟิล์มในระยะ สองถึงสาม ชั่วโมงนี้นะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ